Read around.
He stole our website.
They're saying we stole the Facebook.
I know what it says.
So did we?
$1 million isn't cool. You know what's cool? $1 billion.
You're going to get left behind. It's moving faster than any of us ever imagined it would move.
Get left behind.
Let's sue him in federal court.
I can't wait to stand over your shoulder and watch you write us a check.
If you guys were the inventors of Facebook, you'd have invented Facebook. Is there anything that you need to tell me?
Your actions could have permanently destroyed everything I've been working on.
We have been working on.
Do you like being a joke? Do you want to go back to that?
Mark! This is our time.
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Read Aloud อีกครั้งหนึ่งนะคะ และตอนนี้เราอยู่กับหนังสือเล่มนี้ค่ะ มาร์คยอดคนเหนืออัจฉริยะค่ะ
และในช่วงนี้นะคะเราก็เปิดรายการมาด้วยตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่อง The Social Network ค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวชีวิตของมาร์คซักเคอร์เบิร์กค่ะ ซึ่งถ่ายทอดเรื่องราวของเขาในช่วงก่อตั้งเว็บไซต์ Facebook นะคะ รวมถึงความขัดแย้งในธุรกิจกับเพื่อนที่ร่วมก่อตั้งเว็บไซต์นี้ค่ะ
ในหนังสือเล่มนี้นะคะได้นำเสนอเรื่องราวชีวิตในช่วงนั้นนะคะ แล้วก็เขียนถึงไว้ด้วยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปอ่านเรื่องนี้ด้วยกันเลยค่ะ ในบทจุดจบความสัมพันธ์ของมาร์กกับเพื่อนรัก ผู้เขียนได้กล่าวถึงเพื่อนรักคนหนึ่งของซักเคอร์เบิร์กไว้ว่า จากจุดเริ่มต้นมาร์กกับเพื่อนสนิทอย่างเอดูอาโด เซเวอริน เพียงต้องการเรียกความสนใจจากสาวๆ โดยการสร้างเว็บไซต์ Facebook ขึ้น แต่เว็บไซต์นี้กลับเติบโตขึ้นจนเกินกว่าที่คนเพียง2คนจะดูแลได้ ทำให้เกิดเรื่องราวมากมายตามมา จนกระทั่งถึงวันที่ธุรกิจต้องเดินหน้า เอดูอาโดเพื่อนของเขาซึ่งไม่มีศักยภาพในการหาเงินทุน ซักเคอร์เบิร์กจึงเลือกที่จะหาผู้ร่วมธุรกิจคนใหม่ จนกลายเป็นเรื่องราวความขัดแย้งใหญ่โตระหว่างเพื่อน ก่อนจะลงเอยด้วยการฟ้องร้องระหว่างคนทั้งสอง เรียกว่ากว่าเขาจะก้าวมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ เขาเองเนี่ยก็ต้องผ่านอุปสรรคมาแล้วหลายอย่างค่ะ ทั้งความขัดแย้งกับคนใกล้ตัวนะคะ แล้วก็ต้องทิ้งชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยไว้เบื้องหลังค่ะ
แล้วน้องหนุ่งหนิงเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมที่หน้าเว็บเพจของ Facebook เนี่ยจะต้องเป็นสีฟ้า
อ๋อ พี่ย่อมคะอาจจะเป็นเพราะว่าสีฟ้าเป็นสีที่สบายตา หรือไม่ก็เป็นสีโปรดของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กใช่ไหมคะ
นั่นก็ถูกส่วนหนึ่งค่ะ แต่อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่ามาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยเขาตาบอดสีค่ะ ก็เลยแยกความแตกต่างระหว่างสีแดงกับสีเขียวไม่ได้ ดังนั้นเขาก็เลยเลือกสีฟ้าเป็นสีโปรดของเขานะคะ เหมือนกับที่เขาเขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้ค่ะว่า สีฟ้าเป็นสีแห่งความมั่งคั่งสำหรับผม ผมมองไปทางไหนก็เห็นแต่สีฟ้าค่ะ
มิน่าล่ะคะ Facebook ถึงได้เป็นสีฟ้า แต่ก็มีอีกข้อหนึ่งนะคะที่หนุ่งหนิงสงสัยเกี่ยวกับ Facebook ค่ะ
ค่ะ
นั่นก็คือมูลค่าของธุรกิจ Facebook ค่ะ ที่มีสูงมากกว่าถึง 50,000 ล้านดอลลาร์ Facebook นั้นมีรายได้มาจากอะไร ในเมื่อเขาไม่ได้เก็บค่าสมัครสมาชิกเลยสักบาทค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะน้องหนุ่งหนิงถ้าอย่างนั้นนะคะ เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันจากหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ Facebook มีรายได้ส่วนใหญ่จากการโฆษณาและผู้อุปถัมภ์ โดยบริษัท Apple เป็นผู้สนับสนุนรายแรกๆ ส่วนลูกค้ารายใหญ่อีกรายของ Facebook ก็คือ บริษัท Microsoft ของ Bill Gates ที่ซื้อพื้นที่สื่อโฆษณาบน Facebook เช่นกันค่ะ
ในหนังสือเล่มนี้นะคะ นอกจากจะมีเรื่องราวของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กแล้วนะคะ ผู้เขียนก็ยังได้นำเสนอเรื่องราวชีวิตของบิลเกตมาเพิ่มเติมความรู้ไว้อีกด้วยค่ะ
ถ้าจะว่าไปแล้วนะคะสองคนนี้เขามีความเหมือนกันหลายประการทีเดียวค่ะ ประการแรกนะคะ ก็คือเป็นอัจฉริยะทางด้านคอมพิวเตอร์เหมือนกัน เป็นศิษย์ฮาร์วาร์ดเหมือนกัน แล้วก็เรียนไม่จบเหมือนกันด้วยค่ะ
ที่พูดแบบนี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าจะให้น้องๆที่เรียนอยู่เนี่ยเลิกเรียนเหมือนทั้งสองคนนี้นะคะ เพราะตอนที่ทั้งสองคนเนี่ยลาออกจากมหาวิทยาลัยนะคะ เขาก็ได้ค้นพบ Facebook แล้วก็ค้นพบ Microsoft แล้วก็นำมาพัฒนาต่อนอกรั้วมหาวิทยาลัยค่ะ
และนอกจาก Facebook จะเป็นสังคมออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะคะ Facebook ก็ยังเป็นช่องทางการทำธุรกิจที่มีอนาคตสดใสอีกด้วยค่ะ
ส่วนรูปแบบในการทำธุรกิจนะคะจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เรามีกรณีตัวอย่างนะคะ เกี่ยวกับประโยชน์ของการทำธุรกิจเกี่ยวกับ Facebook นะคะ ที่ในหนังสือเล่มนี้ได้เขียนไว้ด้วยค่ะ ปัจจุบันมีผู้ทำธุรกิจจำนวนไม่น้อยใช้ Facebook เป็นช่องทางในการทำธุรกิจ ในรูปแบบของแฟนเพจ เพื่อเป็นการสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายโดยตรง ผู้เขียนกล่าวว่า Facebook ทำให้กิจกรรมทางการตลาดที่จัดขึ้นมานั้น แพร่กระจายข่าวสารอย่างรวดเร็วแบบที่คาดไม่ถึง นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสสำหรับธุรกิจขนาดกลาง และเล็กหรือ SME ได้ทำการตลาดโดยมีต้นทุนที่ต่ำลงเป็นอย่างมากค่ะ
โดยสาเหตุที่ช่องทางการทำธุรกิจผ่าน Facebook มีความน่าสนใจก็คือ ข้อแรก ความสามารถในการโต้ตอบ โดยแบรนด์สามารถสนทนากับลูกค้าโดยตรงผ่าน Facebook และด้วยบทสนทนาที่ดีก็จะช่วยสร้างความประทับใจต่อแบรนด์ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ประการที่ 2 ความสามารถในการให้ข้อมูลข่าวสาร แบรนด์สามารถให้ข้อมูลประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสินค้าหรือบริการได้ง่ายโดยสามารถใส่รูปภาพหรือคลิปวิดีโอประกอบ เพื่อประชาสัมพันธ์สินค้าได้อีกด้วยค่ะ ประการต่อมาคือความสามารถในการบอกต่อ เพราะเมื่อแฟนของเราเห็นกิจกรรมที่แบรนด์จัดขึ้น พวกเขาก็สามารถแบ่งปันข่าวนั้นได้ แค่เพียงกดปุ่มแชร์ ข่าวสารนั้นก็จะถูกส่งต่อไปยังคนอื่นๆค่ะ และข้อสุดท้าย Facebook Fanpage ยังเปรียบได้กับบ้านสำหรับลูกค้าที่ภักดีต่อแบรนด์ ให้เข้ามาพบปะพูดคุยและกลายเป็นสังคมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบแบรนด์นั้นๆ ได้มีพื้นที่แบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับแบรนด์อีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของอัจฉริยะมหาเศรษฐีที่อายุน้อยที่สุดในโลกมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะคะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ
และถึงแม้ว่าความอัจฉริยะนะคะจะไม่สามารถลอกเลียนแบบกันได้ แต่ดิฉันก็เชื่อค่ะว่าถ้าทุกคนมีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะทำให้ความฝันของเรานั้นเป็นจริงนะคะ สิ่งดีๆที่เราฝันไว้ก็คงเป็นจริงได้ไม่ยากค่ะ
และการหาความรู้เพิ่มเติมจากหนังสือดีๆนั้นก็ถือเป็นกุญแจอีกดอกหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะบนโลกใบนี้นะคะมีความรู้มากมายค่ะที่รอให้เราอ่านค่ะได้จากหนังสือ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเวลาของ Read Aloud ก็หมดลงแล้วค่ะพบกับเราสองคนพร้อมหนังสือดีๆได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ